สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดภาพขวัญอุษามณีกับหวานใจตัวจริงเรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นให้แฟนๆได้พูดถึงและยังคงหาความจริงกับเรื่องนี้หลังจากที่นางเอกสาวขวัญอุษามณีแย้มถึงสถานะความรักครั้งใหม่ว่าตอนนี้กำลังปลูกต้นรักครั้งใหม่กับหนุ่มนอกวงการทำงานอยู่ในกระบวนการยุติธรรมใกล้เคียงกับอาชีพคุณพ่อของเธอแต่ไม่ใช่ตำรวจแถมรักนี้คุณแม่แอลยังไฟเขียวด้วยขณะที่หนุ่มกรรชัยรู้จักและทราบเรื่องราวพอดีบอกว่าคนนี้โอเคเขาเป็นผู้ใหญ่และมีความยุติธรรมจนหลายคนอยากรู้ว่าหนุ่มคนนี้คือใครซึ่งในเวลาต่อมาหลายคนก็ต่างพากันคาดเดาว่าหนุ่มรู้ใจของสาวขวัญอาจจะเป็นหนุ่มใส่ชุดกากีที่เธอเคยโพสต์รูปภาพในอินสตาแกรมส่วนตัวเมื่อครั้งเดินทางไปรับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกสภาทนายความเพราะปรากฏภาพหนุ่มใส่ชุดสีกากีอยู่ข้างๆตลอดเวลาและเมื่อเทียบภาพดูพบว่ามีความใกล้เคียงกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการของนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมล่าสุด ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปที่มีคนบังเอิญเจอขวัญอุษามณีซึ่งคลิปดังกล่าวสามารถจับภาพของชายหนุ่มที่คาดว่าน่าจะเป็นหวานใจตัวจริงของนางเอกสาวได้แบบเต็มๆซึ่งจะใช่คนเดียวกับที่แฟนๆคิดเอาไว้หรือไม่ต้องลองไปเทียบกันเอาเองครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ